新正如意新年发财新正如意新年发财คำนี้หากพูดว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ คนไทยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ประโยคนี้แปลว่า เดือนใหม่ขอให้สมหวังทุกอย่าง ปีใหม่ขอให้ร่ำรวย คำว่าซินเจิ้ง ซินเจิ้ง แปลว่าเดือนหนึ่ง หรูอี้ หรูอี้ คำนี้แปลว่าสุขสมหวัง ชินเหนียน แปลว่าปีใหม่ และคำว่าฟ้าฉาย ฟ้าฉาย แปลว่าร่ำรวยค่ะ新年快乐新年快乐สุขสันต์วันปีใหม่ หรือสวัสดีปีใหม่生日快乐生日快乐สุขสันต์วันเกิด คำว่า生日แปลว่าวันเกิดค่ะ祝你万事如意祝你万事如意ขอให้สมปรารถนาทุกประการ คำว่าจู้หนี่ จู้หนี่ แปลว่า ขอให้เธอ ขอให้คุณ ใช้พูดขึ้นต้นคำอวยพรนะคะ ส่วนคำว่าว่านชื่อหรูอี้ เป็นสำนวน แปลว่าขอให้สมปรารถนาทุกประการกงฉี่ฟ้าฉายกงฉี่ฟ้าฉาย ขอให้มั่งคั่งร่ำรวย คำนี้จะได้ยินบ่อยๆนะคะ เป็นคำอวยพรที่นิยมใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่และตรุษจีนค่ะ祝你天天开心祝你天天开心ขอให้มีความสุขทุกๆวัน เทียนเทียนแปลว่าทุกๆวัน คายชินแปลว่ามีความสุข ยินดี สบายใจ祝你福禄双全祝你福禄双全ขอให้มีทั้งโชคและเงินทอง คำว่าฝู แปลว่าโชคดี พร ความสุข คำว่าลู่ แปลว่ารายได้ หรือเงินเดือน คำว่าช่วงเฉียน แปลว่าสมบูรณ์ทั้งสองด้าน 祝你大吉大利祝你大吉大利ขอให้มีโชคใหญ่ผลกำไรเพิ่มพูน คำว่าจีแปลว่าโชค ต้าจีก็คือโชคใหญ่ และคำว่าลี่ แปลว่าผลกำไร ต้าลี่ก็คือผลกำไรเพิ่มพูนมหาศาลค่ะ 步步高升步步高升เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คำว่าปู้ปู้แปลว่าต่อเนื่อง ยิ่งยิ่ง คำว่าเกาเซิงแปลว่าการเลื่อนตำแหน่งค่ะ事业发达事业发达การงานเจริญก้าวหน้า คำว่าชื่อเย่แปลว่าการงาน อาชีพ และคำว่าฟ้าตาแปลว่าความเจริญรุ่งเรือง祝你身体健康祝你身体健康ขอให้สุขภาพแข็งแรง身体แปลว่าสุขภาพหรือร่างกาย ส่วนคำว่าเจียนคังแปลว่าสุขภาพดี祝你好运祝你好运ขอให้มีโชคและโอกาสที่ดี好运แปลว่าโชคดี หรือโอกาสที่ดี祝你幸福祝你幸福ขอให้มีความสุข คำว่าชิ่งฝูแปลว่าความสุข ความสุขกายสบายใจ ความเป็นอยู่ที่ดี祝你四季平安祝你四季平安ขอให้ปลอดภัยไปตลอดปี คำว่าซื่อจี้แปลว่าสี่ฤดู ซึ่งก็หมายถึงตลอดปีนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าผิงอันคือปลอดภัย祝你岁岁平安祝你岁岁平安ขอให้ปลอดภัยไปทุกๆปี 岁岁แปลว่าทุกๆปี 祝你学习进步。祝你学习进步 ขอให้เรียนเก่งๆ คำว่า学习แปลว่าเรียนหรือการเรียน ส่วนคำว่าจิ้นปู้ก็คือความก้าวหน้าในการเรียน หรือในภาษาไทยที่ผู้ใหญ่มักจะอวยพรเด็กๆก็คือ ขอให้เรียนเก่งๆ年年有余年年有余มีเหลือกินเหลือใช้ทุกปี生意兴隆生意兴隆ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง คำว่าเซิงอี้แปลว่าธุรกิจการค้า财源滚滚财源滚滚เงินทองไหลมาเทมา财源广进财源广进การเงินงอกงามหลายๆคนคงเคยเรียนคำว่าจู้ที่ใช้ในการอวยพรนะคะ มีความหมายแปลว่าขอให้เธอ ขอให้คุณ และสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนคำว่าจู้เค่อ จู้เค่อเป็นคำกริยาค่ะ แปลว่าแสดงความยินดี ไปดูตัวอย่างการใช้คำว่าจู้เค่อกันค่ะ向你祝贺向你祝贺向你祝贺ขอแสดงความยินดีกับคุณ ประโยคนี้สั้นๆและใช้ได้ในหลายโอกาสเลยนะคะ คำว่าเซี่ยงแปลว่ามุ่ง หัน เซี่ยงหนีก็คือต่อคุณ หันไปทางคุณ จู้เค่อแสดงความยินดีเซี่ยงหนีจู้เค่อจึงแปลว่าขอแสดงความยินดีกับคุณ祝贺你通过了考试祝贺你通过了考试祝贺你通过了考试ยินดีด้วยที่เธอสอบผ่าน คำว่า通过แปลว่าผ่าน ข้ามผ่าน และยังหมายถึงการสอบผ่านด้วยค่ะ และคำว่าข่าวชื่อ ข่าวชื่อ คำนี้ถ้าหากเป็นคำกริยาจะแปลว่าสอบ และหากเป็นคำนามจะแปลว่าการสอบ通过了考试แปลว่าสอบผ่านนั่นเองค่ะ 祝贺你毕业了。祝贺你毕业了。祝贺你毕业了。ยินดีด้วยที่เธอเรียนจบแล้ว คำว่า毕业แปลว่าเรียนจบ จบการศึกษา ประโยคนี้นะคะ ถ้าจะแปลให้เป็นทางการมากขึ้น ก็สามารถแปลได้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณจบการศึกษานั่นเองค่ะ他向赢家祝贺。他向赢家祝贺。他向赢家祝贺。เขาแสดงความยินดีกับผู้ชนะ คำว่าเหยียงเจียแปลว่าผู้ชนะค่ะ祝贺你生了一个女儿。祝贺你生了一个女儿。祝贺你生了一个女儿。ยินดีกับคุณด้วยที่ได้ลูกสาว คำว่า生ในประโยคนี้แปลว่าคลอดหรือว่าให้กำเนิดนะคะ และคำว่า女儿แปลว่าลูกสาว生了一个女儿แปลตรงๆตัวเลยนะคะ ก็จะแปลว่าให้กำเนิดลูกสาวหนึ่งคนค่ะ我祝贺你的这一成就。我祝贺你的这一成就。我祝贺你的这一成就。ฉันยินดีกับคุณในความสำเร็จนี้ ประโยคนี้ก็ใช้ได้ในหลายโอกาสเลยนะคะ เมื่อมีคนประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นด้านใด ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่เล็กหรือใหญ่ เราก็สามารถแสดงความยินดีได้ค่ะ祝贺你们获得了好成绩。祝贺你们获得了好成绩。祝贺你们获得了好成绩。ยินดีด้วยกับพวกคุณที่ได้ผลการเรียนที่ดี คำว่า获得แปลว่าได้รับ และคำว่าเฉิงจี้คำนี้นอกจากแปลว่าผลการเรียนแล้ว ยังสามารถแปลว่าผลงานได้ด้วยนะคะ ดังนั้นประโยคนี้นอกจากจะใช้ชมนักเรียน ก็ยังสามารถใช้ชมคนทำงานทั่วไปได้ด้วยค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ我们祝贺他获得自由。我们祝贺他获得自由。我们祝贺他获得自由。พวกเราแสดงความยินดีกับเขาที่ได้รับอิสรภาพ คำว่าจื้อโหยวจื้อโหยวแปลว่าอิสระ อิสรภาพ